พรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่คือตำนานบทใหม่ที่ถูกเขียนขึ้นทุกแมตช์
Scott's got to be careful. Bukayo Saka!
มันคือความฝัน คือความสุขที่แบ่งปันกันได้
Bruno Fernandes!
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั่วทั้งโลก
Seals the deal for Manchester United.
ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ระดับโลกนี้ บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชน จึงมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อคว้าสิทธิการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกถึง 6 ซีซั่นมาสู่มือคุณ พร้อมกับพันธมิตรแถวหน้าของประเทศที่จะมาร่วมสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ เพราะเราเชื่อว่าฟุตบอลเป็นของคนไทยทุกคน วันนี้ JAS พร้อมแล้วที่จะนำความตื่นเต้นเร้าใจของพรีเมียร์ลีกมาให้ทุกคนผ่าน Monomax Streaming Platform สัญชาติไทยอันดับหนึ่งเข้าถึงง่ายผ่านหลากหลายช่องทาง ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนไทย เพื่อให้ทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ระดับโลกนี้ CheerToTheMaxOnlyOnMonomax